สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งช่องเอดีพีเจ้าปากครับพระพกเอดีพีเจ้าปากครับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ กำลังหันมารับเพชรน้ำเพื่อนอยู่ที่ สะดืออีสานอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับงานบุญคุณล้าน นะครับ คือว่าได้ยินพระเอกไม่มาว่าสันว่า ไม่ใช่เนาะไปนำหาก่อน พี่ไปครับ
สวัสดีครับผม
ไปไหนมาเหนียวไปไหนมาจากไหนนี่
มาช่วยป่าทูนเหรอ
พี่โอ้ย คิดถึงคิดถึง
พี่ดึกเหมือนกัน
โอ้สวัสดี
พี่ใช่พระเอก
เป็นไง
ครับ
เบียร์
ไอ้ที่สบายดี
พระเอกเนี่ยนี่
สวัสดีครับ
โอ้สุดยอด นี่
เอามาขึ้นห้านน้ำมือจะไหนคือยังมาอันแจงแจงจังสี่
แมนเดี๋ยวมาขึ้นหาน้ำ
คือบ่ใส่สูทเพียรคือใส่สูทนี่สันที่ไอ้
นี่ละ
รถเขาอ้วน
อันนี้เบี้ยงหลังเพิ่น
พุ่งออกพุ่งออก
เบื้องหลัง
แม่นเนี่ย
พุ่งออก
โอ้อ้วนขึ้นเนาะเห็นปะ
บ่เป็นคืออ้วนหลาย
เอ้เด้คอยรู้จักแล้วว่าเราเป็นหยังคือมาตั้ง
เปียง
นี่เราลดหุ่นความ
โอ้เราลดหุ่นเราออกกำลังกาย
เราลดหุ่นไปในตัวออกกำลังกายไปในตัว
อันนี้ใช้เสื้อสองตัวเลยเนี่ย
เดี๋ยว
พี่ใส่เสื้อสองตัว
สุดยอดสุดยอด
ยี่นอนคิดถึง
พี่เด็กเหมือนกัน
ครับ
ครับ
พระเอกเบียร์
นั่นก็
จวด
ขึ้นเวที
เห็นวิธี
จวด
เห็นงาน
ทีมงาน
โอ้
โอ้ยนะครับพี่น้องครับ
ขวัญใจคอนไว้ด้วยนี่
ขวัญใจเพชรคอนไว้
พระเอกเบียร์ขวัญใจคอนไว้
ใช่แล้วขวัญใจเสียอ้อม
เรา
มันนมมันจริงๆว่ะเฮ้ยทั้งสองคนเนี่ยนมมันดีนะ
ไป
เอาไปแล้ว
ไอ้สมกุย
จากปิงปิง
ไอ้สมกุลไม่อยู่
ไอ้สมกุย
ปิงมาหาอันเสีย
ไอ้สมออก
ตอนนี้สมออกกับสมแอดแม่งนมเท่ากัน
ว่าเขา
ตัวนี้อ้วนได้ไอ้
ไม่เริ่มจะ
90แล้วนี่ผมอ่ะ
พี่เบียร์
ฮะ
เริ่มจะเท่าผมแล้วเนี่ย
พี่ว่าพอๆกัน
อ้วนขึ้นนะ
พอๆกัน
แต่ออกตัวเล็กไงใช่มันเลยดูไม่ออก
ครับแม่นอยู่ ผมก็ได้ส่งสูงกันหน่อย
นี่
แต่ที่สูงก็เลยดูภูมิฐาน
ครับ อันนี้พี่มาจาก
ร้อยเอ็ดใช่ใช่
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดพอบินตรงมาจากร้อยเอ็ดเลยครับ
อันนี้มานานหรือยังครับนี่
ก็มาตั้งแต่บ่ายสอง
อ๋อกินข้าวกินยังอะไรยัง
นี่ครับพี่น้อง
โอ้
โอ้ยเราสุดยอด
โอ้นะครับมาซอยเวทียังนาเท่า
มาห้าเขียวดำเอาไป
เอ้ยไปที่
สวัสดีครับพระเอก
พระเอกผู้นาโลโลโก้สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอิ้งพี่น้อง เอา
อย่างทั้งหลายซื้อหลายอัน
เอา
เอาเดี๋ยวข่อยเฮ็ดจัง
หลายอันแท้ ทั้งคลิปทั้งไลฟ์สดบัดนี่
ทั้งคลิปทั้งเลยสุดวัน
บ่แม่น
ไม่หยัง
คลิป
คลิป
เฮ็ดคลิป
สวัสดีพี่น้องป้องไป
มันลงจาก 8 ช่องหมดทีคือยังถ่ายหลายอันแท้
ได้ละ
ทั้งเพจทั้งงาน YouTube ป่ะ
เอาให้มันคุ้มแหม
เตี้ย
โอ้เอาเพียงอะไรนี่
เอาเนี่ย
พ่อถอดเชือกยังอ่ะ
ตอนแล้ว
มาแล้วพี่น้อง
เอานะครับไอเบียร์เราก็เดี๋ยวจังค่อยคุยกันอีกหน่อยเนาะ
เราสุดยอด
เรากำลัง
เรากำลังมาขับเป็น
ทำงานอยู่พี่น้อง นะครับเบอร์
นะครับถามหลายบ่ได้ตอนนี้
งานเพราะว่าเพิ่นกับเฝ้าเลี้ยงเวทีอยู่โอ้ยพี่น้องครับ
งานเรื่องเสียงเอาโอ้ย
สุดยอดเลยนะครับ
อันนั้นก็
ไอเบียร์อันนี้ผู้เล่น
พ่อเฒ่า
พ่อถอดดิ
เอาอันพี่น้อง
พี่น้องไป
ลุงพ่อผู้ใหญ่บ้านแหม
เตี้ย
นี่
อ๋อพ่อยังลืมซื้อแล้วซะ
พ่อเฒ่า
เตี้ยคือว่าพ่อเฒ่า
คนชื่อเฒ่าแหม
โอ้เตี้ย
แม่น
วานพ่อเฒ่าวานไปมากูสาวคนนี้สนอก
ว่าล่ะ
โอ้ยเนาะเอิ้นพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าคือเว้ย
นี่ ลุงของมันพ่อผู้ใหญ่
เตี้ย
แม่นครับ
นะครับนี่ครับเบื้องหลังการทำงานของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินของทีมงานคอนวอย นะครับก็
ยอดอี
เทิงแผนกไฟแผนกหยังกำลังติดตั้ง นะครับ
นี่ครับโอ้ยสุดยอด ปวดอ่ะ โอ้
เฮาก็ได้ให้แต่กำลังใจเท่านั้นล่ะ
แมนแมน
เพราะว่าเฮามัน บ่คือเก่าปานใด <laughs> มันอ้วนขึ้น
เฮ้ย บ่งั้นบางๆไอ้จังอยู่มาใส่เพิ่นนี่ครับเล็งๆจังซี่
เออ ครับ
นี่ครับโอ้ยเปื่อยเสียแล้วสุดยอด นี่พระเอกเบียร์นะครับพี่น้องตอนนี้กำลังเฮ็ด
เอาเป็นกำลังใจให้ไอ้ชัย
เครื่องเสียง
เป็นกำลังใจให้พี่เบียร์สู้ๆ
โอเคไอ้นี่ขอบคุณมาก
ครับ แล้วเจอกันเอ้ยคุยกันตอนเย็น
กินข้าวยังกินข้าวยัง ข้าวยัง
ยัง เอานะครับ นี่ สนามหมองทางหน้ากะ เป็นเดินกว้างดีอยู่ครับพี่น้องครับเป็นเที่ยงให้หน้าเก่านี่ นะครับ ไอ้เบียร์ นะครับที่มากำลังติดฉากนะครับพี่น้องครับ กำลังเล็งอยู่ทั้งฉากทั้ง ต่างๆนะครับพี่น้องครับ กำลังช่วยกันนะครับ เอาจังไดก็ฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเข้าชม ได้สดของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเด้อหมอแดงเด้อครับเด้อบัตรราคา119คะแนนนะครับพี่น้องครับซื้อบัตรเข้าชมกลุ่มปิด ของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ พี่น้องครับ เดินก็กว้างดีอยู่ครับพี่น้องครับนี่เป็น เดินให้หน้านะครับ ทีมงานลำโพงทีมงานไฟ นะครับกำลังติดตั้ง นะครับ ทีมงานลำโพง กำลังติดตั้งคือกันนะครับพี่น้องครับ เอา เป็นแรงกำลังใจทีมงานเพิ่น ครับกำลังติดตั้งเวที ติดตั้งลำโพง เดี๋ยวคอยสิสัมภาษณ์เพิ่นไหมนะครับไปอีกเบียร์ พอดีอ้ายเรา หนุ่งอยู่นะครับเดี๋ยวเอาคอยสิคุยกันไหมนะครับพี่น้องครับ ทีมงานเขากำลังติดตั้งฉากครับตอนนี้ กำลังติดตั้งฉากอยู่ หลังเวทีหลังหัน หลังเพชรลำเพลิน นะครับ ติดตั้งฉากครับ เอาไปเบิ่งทางพี่กันนะน้อง สวัสดีครับอาจารย์ซ้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงมื้อนี้
ผมก็มาฮอด
ครับเป็นตาหนาวบ่มื้อแลงเรา
ไม่บ่ต้องห่วงเด้อครับก็สิ
ได้แนวมาย่างบ่ล่ะ
โอ้ยยันเลยฮดใต้ผ้าห่มพุ่นแล้ว อีหลีลมหนาวมารุนแรงพุ่นแล้ว <laughs> ได้แล้วได้แล้ว
บ่ ไอ้
โอ้มื้อแลงนี่
ดังไฟผิงแหมมันหนาวอีหลีเดะ
มื้อแลงก็สิลมๆอยู่แล้วครับ ดังก็บ่ยากดังก็สิเนี่ย
พู้นแหล้วใกล้
ครับ
ใกล้น้ำหา แนวมาย่างตั่ว
แม่น บ่มีหนูมี นั่นก็มาย่างตัวเนาะ
ห้อง ห้องน้ำห้องเนิมเราอยู่ทางใดน้อบัดนี้
ห้องน้ำได้ยินว่าอยู่ไกลเด้อครับอาจารย์ ต้องย่างตรงไปอีก
โอ้ เอาเด้อเดี๋ยวไปหาห้องน้ำก่อน
คันว่าไปเข้าพุ่นก็เนี่ยลงในน้ำ <laughs> ในหนอง เอาครับไปเบิ่งทางพี่ ไป ไป
มาแล้ว
เฮ็ดหยังบาดเนี่ย
เฮ็ดหยัง
<laughs> คือสารตะหวิงแท้
เอ้า แต่ฉันตาวิ่งอยู่ป่านนี้ยังบ่แล้วอยู่
เฮ็ดหยังอยู่คือบ่แล้ว
มันขี้ข้าน
หานอนเว้นติ
หามันข้านก็ข้าน
มุเจ้ากลางเต็นท์บ่คือนั่งจังซี่รถ
กลางตัว
เด้
อันแต่ว่าถ้ารถอันบัดนี้
นี่หกล้อเขาสิออกอยู่ยังไปกลางแถวนี่ก็ได้
เออ บัดนี้อันเต็นท์มันผันอยู่เทิงอันรถอุปกรณ์เพราะว่ามื้อนั้นไปนำรถไอ้หลอยเอาใส่รถเราบ่ได้
โอ้ข่อยก็ไปเอาลงมาตัวอยู่เทิงรถพอลงตูน
เลยบ่ทัน มาไปแล้วรถออกมาไป
รถลงตู
มาไปหั่นนี่
บ่เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นนั่น
เออ
แกเห็นแกนั่งร้านมาอยู่หั่นรถกระบะแกมา
เอาเพิ่นบ่เอารถมาติคันนั้น
วันนี้เพิ่นสิขึ้นไปเอารถอีก
ติ
แม่นตอนสอง
เพิ่นว่า โอ้แต่ว่าเต็นท์อยู่เทิงหั่นล่ะ
นั่นดิ เห็นอยู่หลายๆอยู่หั่นล่ะ
เออ
แต่เพื่อนข่อยไปซอกเอาตั้งแต่ของข่อย กินข้าวไป
บ่แล้ว ได้หยังกิน
บ่มีหยังกินแล้ว
แต่อัน
ข่อยก็
เอากลางแล้วมื้ออื่นก็เอาขึ้นรถเฮามันจังบ่ยาก
ทอดสิ้นจานร้อยตั้ง บางเว้นนี่
แม่นอยู่อันนี้คือกัน
กินกับปลาแดกบอง
โอ้ยกินก็บ่ทันได้เบิดอยู่หั่น
เจ้ เอามันกิน
ยำก็บ่แหลก
หือมันดมเอาคืออีนั่นหมดแต่
เอา ยำบ่แหลกเนาะมันบ่มีแขวไปถอนแขวมามันปวดแขวมันได้กินบ่ได้
เจ้ ทุบเอา ทอดแล้วทุบเอาสากกระเบียทุบ
เบิดแต่สมมันน่ะ
ฮะ
เบิดแต่สมปานน่ะ
เตี้ยสมปลากันแล้วกินง่ายเนาะ
เออเบิดตั้งแต่มื้อที่แรกพุ่นเมียบ้าน
เตี้ยโอ้ยแต่ลูกกินแม่นบ่
เอ้ยแจกให้ลูกแน่ก็ให้ผู้นั้นผู้นี้แน่ก็เบิด
เตี้ย เอาคือยังนอนหมุนจากลูกคือเถอะบาดแนว
เอา
เอ้ยอยากเป็นเด็กน้อยขึ้นหลังอีกที่บาดนี่
ก็หมุนกะแต่กี้มันหมุนตักแม่เนาะ
เออ
บัดที่นี่ไก่แม่หมุนตักลูกด้วย
เตี้ยโอ้ <laughs> โอ้คือเฮ็ดตัวเป็นตาฮักแต่เจ้าแม่ <laughs> เออ
เอ้ยก็ซั่นแหล้วเนาะ ก็อันแก้ที่กันตัว
แก้ที่กันติ
เอตั้งแต่น้อยๆมันกินนมทั้งกิน
เตี้ยแต่ด้วยแล้วกินนมเจ้าบัดนี้อันเราใหญ่คือเราเจ้าคือบ่กินนมเราเนี่ยคัน
กินทั้งเอาตีนคีบ มันบ่ให้กิน มันยังเอาตีนคีบหัวนมไว้พุ่นตัวโอ้ยตีปานใดมันก็บ่ฟัง
<laughs> เออเด็กน้อยเนาะแม่
เอาหยังใส่ก็กินได้มันหยาบมันมึนเชี่ยเขาห่อผลจนว่าเป็นอย่างย่อยๆ
เด้ ก็ยังกินคือเก่า
เออเอายาแดงมาทา อัน
ผู้เฒ่า
เอาน้ำมาล้างออกก็ได้
เออ อืม
เอาน้ำมาล้างออกเห็นบ่ดูดนมอีแม่ไหลเลียดออกมันก็กินคือเก่า บัดสิเซามันมาเซากระเทียมดอง
<laughs> เตี้ย
เอากระเทียมดองทุบมาทานม บ่กินขี้เดียดเท่าซุมื้อนี่
<laughs> เตี้ย
เออ
โอ้วันต่อไป
กระเทียมดองบ่กินเลย
เออ
สมน้ำหน้าแม่ซั่นน่ะ
ความเป็นเล็กน้อยเนาะแม่เนาะ
เอามากินนมนมอีแม่ห้าวบ่อีแม่อันบ่กินน่ะมันเหม็นนมอีแม่ บ่กินดอกมันนมอีแม่
<laughs> เตี้ย
มันก็เซากินเลย
โอ้
โอเคี้ยวของฮ้อนี่เจ้าสิเอามาทาจักอัน
แต่มันมุเจ้าเป็นตาฮักเนาะเทิงแม่เทิงลูกเออแล้วนอนอันไปใช้กับไปนำกัน เออลูกแม่คู่นี่วันต่อไป
เฮ็ดจังไดแล้ว คันยามบ่ลามันก็ไปนำกันอยู่คันยามลามันจังเหม็นขี้ยังบ่ไปนำ
ลูกชายเดียว <laughs> เตี้ย
เออ
เออ
มันสิสะอ่อนซ้อนมึงหั่น
นั่นจังซั่น
โดนแล้ว
เออ
บัดน้ำสูน
เออก็ธรรมดาล่ะ
โอ้ยมางามแท้เนาะมัน
เออ แต่ว่าเห็นหมู่เจ้าไปนำกันดีเป็นตาฮักกันดีอยู่
โอ้มางามเถอะเนาะรถนี่ เกิดชาติใดเนาะจังสิได้เนาะ
ลูกกับแม่ หยัง
รถ
เอากันนี่ยังขี้อยู่นี่ดิ
เอาขี่ก็เป็นหยังก็อยากได้อันใหม่มาตืมอีเขียวเนาะ
เตี้ย
คันเอารถเก๋งมาก็เพิ่นใส่อันเต้นบ่ได้
ของ เออทางบ่ไปเทิร์นซะ
โอ้ยเทินก็ได้หน่อยเว้ยเขาตีให้
ตืม
80,000 นึง
เตี้ยมันบ่พอเจ้ามันบ่
บ่
เออนำไปอีกจัก10 ปีก็ได้ดอกแม่
เออ
อดสาเอา
คิดว่าสิเอาปีใหม่หลังปีใหม่นี่ละ
เออ เตี้ย
เออ
ปาด
คิดว่าเด้นี่
เตี้ยคือสิมีเงินบ่อึดแท้ว่ะ
โอ้ยมันสิอึดอีหยังมันกัดกันห้องอยู่คือจักจันนี่
มายืมไปส่งงวดนะบัง เตี้ย
เออ
เงินน่ะโอ้
แต่ว่ามันแหง
ย
ตั้งแต่ว่าท่านนี่ได้ก็ยังหลายกว่านั้น
โอ้
จักอยู่น้ำผู้ใดล่ะ
เตี้ยเฒ่าๆจังซี่ซักมาอึดเงินแท้ว่ะ
เออ โอ้ยบ่อึดเด้อยู่ตาหมากนี่ก็3 บาทพุ่น
<laughs>
ล่าสุดเจ้าจ้าไป
เงินเหรียญบาท
เตี้ย
เอาผัวฝรั่งมาเลี้ยงลูก
เออเตี้ย
บ่เอาดอกผัวฝรั่งย่านมันสีตาย
โอ้เนี่ยโอ้ยเนาะ
อันแม่เจ้าก็ไปผัวฝรั่งแน่เป็นหยังว่าซั่นว่าบ่กูย่านมันสีกูตายซั่น
เออ <laughs>
เอาก็อย่ามันสีตัวให้มันสีบ่ได้ก็สิมาเด่นหีตัวซั่นดอก
โอ้
กูก็เตะเอาท่อนแล้วซั่นดอก
โทนี่แม่โอ้ย ไปไทยเชียบอยู่
โอ้ยถ่ายคลิปก็สร้างแล้ว
อุ้ยโอ้ยังกับพ่อจงเนี่ยเนาะ
บ่ตรงเบ้ามันเป็นแฟนโลดตัว
ตายบ่บัดนี้
ว่าไปดอกว่าทำไมบัวเท่าล่ามไปไหลไป
เออ
แล้วเป็นฉีดยาข่อย
บ่ได้เรียนแล้ว บ่เอาแล้วผัวฝรั่งก็บ่เอา
เอา นี่ทางพี่ร้านก๋วยเตี๋ยวยายปวงพี่น้อง เออเพิ่นก็เหมาแล้วมันบ่แม่
เหมา70ถ้วย
เหมาเบิดพอดี
บ่เบิด
บ่หมดติ
นั่น
เออ70ตัวก็อิ่มพอดี
บ่มีการจงเด้อผู้ใดมาบ่มีการมาจงไว้ไข่เด้อแม่บ่มีการว่า
เออบ่มีใครว่า
เออผู้ใดมาทันกับท่าน
ท่านก็คือท่าน
เออเขายังกูขายของผสมเงินอยู่
อ่านตัว เอาคือบางซั่น
มี
บ่สมจังได๋
มันอยากกูกะละมังใส่ที่ใดผู้หา10 บาท ต้องสิว่าสม
<laughs> เออข่อยก็มากินน้ำเจ้าเก่าหั่นล่ะแต่ว่ามื้อนี้ข่อยอิ่มแล้วคันยามแลงพุ่นล่ะ
ยางมาทางพี่ดู
คันซุ่ม เทียมอันคอนไว้เพิ่นกินแล้วคือว่า
เอาทางขยะมาให้แม่นะ
มันเหลือเพิ่นพุ่นล่ะข่อยยังค่อยสิมาเอา
เออ
เออข่อยก็อิ่มอยู่ตอนนี้
บ่ยากหรอกใช้เฮาอ่ะ
อืม
บ่ได้ยากบัวฟ้าหมอกันโขกหัว
<laughs> ข่อยยังเนาะ เออเอาดิพี่น้อง
อันผู้ได้ยาก
เหมาตัวก็ได้คันผู้ใดอยากเหมาตัวนะครับ
แม่นเหมาพันนี่เบิดเด้อมี70ถ้วย
มี70ถ้วยเขาเจ้าเหมาไป
เหลืออีก30เอา
เออมันจังสิพอ100ถ้วย
เออพ่อร่อย
ยังค่อยสิอันหมดพอดี
จ้ะ
เออเดี๋ยวอีก30ถ้วยพี่น้องเหมาได้นะครับ
ไง
ก๋วยเตี๋ยวยายปวงนะครับทักหาเราเลยนะครับพี่น้องกันสนจิตสนใจอยากเหมาก๋วยเตี๋ยวเราให้ทีมงาน ลูกเต้าได้กินได้อยากกันเมื่อนี้นะครับ เอาทีมงานคนไหวเฮาก็กำลัง อันเล็งเฮ็ดเวทีอยู่ว่าสิเป็นไฟว่าสากว่าเสียงสีเสียงลำโพงลำจอกมุ่นล่ะครับพี่น้องครับ เอาไปพอกันมาแล้วครับพี่น้องรับเชิญแพ้วพ้าวแสงทองนะครับบนเวทีเพชรลำเพลิน นะครับผู้ใด บ้านไกลเลี้ยงเคียงขันมาให้กำลังใจที่บ้านเฮาได้ก็มาบ่ได้ก็ซื้อบัตรชมออนไลน์บัตรราคา119 บาทเท่านั้นเองนะครับ เอา นะครับไปพ้อกันมาแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับขอบคุณครับ